มื้อนี้ได้แกงหน่อไม้กับตำบักหุ่งพี่น้องจ๋าตำบักหุ่งแบบบ้านๆเฮาอีกแล้วพี่น้องจ๋าสุดเด็ดมันขาดบ่ได้แกงหน่อไม้ก็ต้องมีตำบักหุ่งพี่น้องจ๋ามาช่วยตำบักหุ่งก่อนเด้อพี่น้องจ๋า มื้อนี้เก็บผักเกษตรมา นำมีแต่ผักเกษตรนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าหน่อไม้มันมีหลายแล้วแกงถาดบักใหญ่มาเลยเนาะหน่อไม้ก็ได้ ช่วยตำบักหุ่งก่อนพี่น้องขาดบ่ได้ตำบักหุ่งนี่ ข้าวเหนียวคือเก่า แกงหน่อไม้เราต้องเฮ็ดน้ำขุ่นๆพี่น้อง ค่อยแซ่บ แกงแบบบ้านๆแกงแบบ บ่มีหยังอะ ส้มตำนี่ขาดบ่ได้ แกงหน่อไม้เฮ็ดแกงจั่งซี้ล่ะค่อยแซ่บเด้อพี่น้อง เต็มปากเต็มคำ มีใบบักยม กับส้มตำเข้ากันปานหยัง เข้ากันแฮง แกงหน่อไม้นี่แกงตอนน้อยบ่เป็นเด้แพทน่ะ ต้องแบบเป็นหน่อใส่โลดโอ้ย เต็มปากเต็มคำ กินแบบสะใจยังวะพี่น้องเอ้ย ส่ำที่กิน หน่อไม้ มาเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย มาสวยนำกัน เอากระดาษมานำอยู่เด้ แข็งกำลังแซ่บอยู่ ส้มตำ แกงหน่อไม้ เข้ากันแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังสู้ได้แล้ว แพทว่า มื้อนี้เป็นยุ่งๆยากๆจั่งใดบุ ยากแต่เช้าพู้นพี่น้องมา ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ หิวข้าวก็หิวข้าว กินแบบสะใจยังวะพี่น้อง กินหยังแบบ ใส่ไปเลย ขาดบ่ได้ ตำบักหุ่งกับต้มหน่อไม้เนี่ย แกงหน่อไม้เนี่ย โว้ย สุดยอดอีหลีว่ะ แซ่บแฮง หน่อไม้เนี่ย อ่อนดีบักคัก แม่เอามาให้ โอ้ย แม่ก็ฮู้ว่าลูกมักนี่ โอ้ย เอามาให้ ขนมาพี่น้อง สะใจบักคักเลยพี่น้องจ๋าแกงหน่อไม้ฮ้อนๆกับ ตำบักหุ่งแบบบ้านๆเฮาพี่น้องโอ้ยสู้อิหยังบ่ได้แล้วพี่น้องจ๋าเอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้พักก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้าสวัสดีจ้า